สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC ช่อง Saifuddin Channel ครับ วันนี้ก็อยากจะพูดถึงประเด็นหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ไปเจอคลิปหนึ่งนะครับ ที่ออกมาพูดว่าอย่าเพิ่งใส่ร้ายคนที่ถูกหมายจับนะครับ อย่าเพิ่งไปใส่ร้ายเขานะ คนที่ถูกหมายจับ เขาอาจจะไม่ได้เป็นคนร้ายตัวจริงก็ได้ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปใส่ร้ายเขาเนี่ยมันบาปนะครับ มันบาป อย่าเพิ่งไปใส่ร้ายเขานะครับนะ ไม่รู้คลิปใครเนาะ ไม่รู้ช่องไหนเหมือนกันนะ แวบๆ นะ แวบเข้ามานะครับ แล้วทีนี้แค่นั้นก็คงไม่เป็นไรเนาะ ก็เห็นด้วยนะครับนะ เห็นด้วย เห็นด้วย ถึงแม้ว่าในใจลึกๆ เราจะคิดแบบไหนก็ช่างเนาะ แต่ว่าเราก็เห็นด้วยนะ กับการที่บอกว่าอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายเขา ให้เขาพิสูจน์ตัวเองก่อน มันถูกต้องแล้วนะครับ ถูกต้องแล้ว แต่ว่าแค่นั้นไม่พอนะครับนะ แค่นั้นยังไม่พอ ก็ยังพูดต่อว่า ส่วนคนที่ไปเซลฟี่บนเขานะครับนะ 7-8 ชั่วโมงเนี่ย มันน่าสงสัยนะครับ น่าสงสัย อันนี้แหละนะ อันนี้แหละ อันนี้แหละนะครับนะ ที่ผมอยากจะออกมาพูดนะครับนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าการที่คุณบอกว่าอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายคนที่ถูกออกหมายจับเนี่ย อันนั้นก็แล้วแต่นะครับนะ แล้วแต่ แต่อันที่จริงก็ไม่มีใครไปใส่ร้ายนะ ไม่มีใครไปใส่ร้าย ตามที่ข่าวคราวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการ มันอยู่ในเนื้อข่าว แล้วก็มันเป็นเรื่องจริงที่เจ้าหน้าที่ออกหมายจับไปแล้ว แล้วก็เป็นจำเลยไปแล้วนะครับนะ ก็ไม่มีใครไปใส่ร้ายนะครับ แต่ทีนี้ประเด็นหลังเนี่ยที่คุณบอกว่าคนที่ไปเซลฟี่บนเขาเนี่ย 7-8 ชั่วโมงเนี่ยน่าสงสัย อันนี้เนี่ยมันเป็นบาปหรือเปล่าล่ะนะครับ ในเมื่อคุณบอกว่าอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายคนที่ถูกหมายจับ ในขณะเดียวกันคุณเองก็ไม่รู้นะ คุณไปพูดบอกว่าคนที่ไปเซลฟี่บนเขาเนี่ยน่าสงสัยนะ ซึ่งตามข่าวเนี่ย ใครๆ ก็รู้นะครับนะว่าประเด็นเนี้ยคุณกำลังพูดถึงใคร ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับเนาะ แล้วอย่างนี้มันบาปไหมล่ะ บาปไหม คือเราจะปกป้องคนของเรานะ่ะ ปกป้องไปนะครับ ผมก็พูดเป็นประจำนะครับนะว่า เราจะให้กำลังใจใคร เราจะปกป้องใครก็ปกป้องกันไปนะครับ แต่ว่า ในเมื่อเราบอกว่าเราต้องการหาความยุติธรรมแล้วทำไม ไปพูดในเชิงลักษณะว่า นี่ถ้าคนฟังเนี่ยเขาเข้าใจนะเขาเข้าใจว่า ไม่มีใครอื่นหรอกนอกจากเขาเข้าใจว่าคนที่ไปเซลฟี่บนเขา 7-8 ชั่วโมงอย่างที่คุณว่าเนี่ยซึ่งเรื่องจริงเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้นะครับนะ ซึ่งเรื่องจริงเป็นแบบไหนผมก็ไม่รู้แต่ว่าคุณบอกว่าคนที่ไปเซลฟี่บนเขา 7-8 ชั่วโมงเนี่ย น่าสงสัยไหมล่ะอะไรประมาณนี้นะครับก็ทำให้คนที่ฟังคนที่เข้าไปดูเนี่ยเข้าใจมองเห็นภาพเลยว่าคนที่คุณพูดคือใครอะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วมันบาปไหมล่ะ คุณรู้ข้อเท็จจริงแค่ไหนนะครับสายของคุณอ่ะ พูดจริงหรือเปล่าอะไรบอกอะไรทุกอย่างหรือเปล่า ความเป็นจริงมันเป็นแบบไหนเนี่ย คุณรู้หรือเปล่านะครับนะซึ่งผมเองผมก็ไม่รู้แต่ว่า ผมอยากจะพูดว่าในเมื่อคุณปกป้องคนของคุณก็ปกป้องไปให้กำลังใจก็ให้กำลังใจกันไปแล้วทำไมต้องไปโยน คำถามให้คนอื่นนำกลับไปคิดนะทำให้ เขาเรียกว่าทำให้คนที่ฟังเนี่ยบางคนเนี่ยอย่างผมเองเนี่ยมองเห็นภาพเลยว่าคนที่คุณพูดนะว่าเซลฟี่บนเขานะเป็นใครแล้ว เขาเรียกว่า ทำให้คนที่ฟังเนี่ย เขาเรียกว่าคิดไปต่างๆนานานะครับนะถึงขั้นมองเห็นภาพว่า เป็นไปได้ยังไงพ่อแม่หรือว่าคนในครอบครัวเนี่ยทำร้ายลูกหลานตัวเองจนเสียชีวิต นะครับ แล้วมันเป็นบาปไหมล่ะถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงล่ะ มันนี่คือคุณไปถามว่าเอาตรรกะตรงไหนไปคิด นะไปคิดว่าคนนั้นคนนี้เป็นคนร้าย แต่ส่วนตัวเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคนที่เขาบอกว่าเป็นคนร้ายเนี่ยมันก็ถูกดำเนินคดีไปแล้ว ซึ่งมันจะจริงหรือไม่จริงยังไงก็ต่อสู้กันไปตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการยุติธรรมเรียบร้อยแล้ว นะครับนะ ไม่มีอะไรครับคลิปนี้นะแค่อยากจะพูดว่า คุณต้องการปกป้องหรือว่าให้กำลังใจหรือว่าคุณจะอวย ใครก็แล้วแต่นะก็อวยกันไปนะครับแต่ว่าอย่ามาโยนคำถามสุดท้าย นะให้คนอื่นเอานำกลับไปคิดต่อนะว่า คนที่ไปเซลฟี่บนเขาเนี่ย เขาไปทำอะไรบนเขา 7-8 ชั่วโมง ซึ่งมันจริงหรือไม่จริงก็ยังไม่รู้อันนี้ผมยังไม่เชื่อนะยังไม่เชื่อ ตราบใดที่ผมยังไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนจริงๆเนี่ยผมไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อ นะ เพราะนั้นระวังบาปกรรมด้วยนะครับนะระวังด้วยนะถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องจริงอ่ะอย่างที่คุณพูดอ่ะ แล้วคุณไปพูดทำให้คนอื่นเขาเข้าใจว่า คนที่อยู่ในครอบครัวหรือว่าพ่อแม่ เนี่ยนะครับมีส่วนที่เขาเรียกว่า มีส่วน เขาเรียกว่าพ่อแม่เนี่ย ทำร้ายลูกตัวเองนะ หรือว่าคนในครอบครัว ทำร้ายลูกหลานตัวเอง นะ จนทำให้เสียชีวิตเนี่ย ถ้าเกิดเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงคุณก็บาปนะครับนะบาป อย่าไปบอกแต่คนอื่นนะว่าอย่าไปใส่ร้ายคนอื่นอย่าเพิ่งไปใส่ร้ายคนที่ถูกออกหมายจับเดี๋ยวมันจะเป็นบาป นะแล้วสิ่งที่คุณทำน่ะ ไตร่ตรองดีหรือยังนะครับนะว่า คำพูดที่คุณพูดออกมาว่าคนที่ไปเซลฟี่ 7-8 ชั่วโมงบนเขาเนี่ยน่าสงสัยน่าสงสัย ระวังจะเป็นบาปด้วยนะครับนะเตือนตัวเองด้วย นะเตือนตัวเองด้วยนะครับนะ ซึ่งผมเนี่ย โดยเฉพาะคลิปนี้นะ ผมก็แค่ ออกมา ตั้งคำถามกลับไปนะครับนะว่า สิ่งที่คุณเตือน คนอื่นน่ะ คุณเตือนตัวเองบ้างหรือเปล่า นะเตือนตัวเองบ้างหรือเปล่า แล้วในส่วนที่คุณพูดนะ เขาก็มี ประจักษ์พยานมีหลักฐานมีคลิปวิดีโอ นะว่า คนที่ ตกเป็นจำเลยเนี่ย มันเป็นจำเลยถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะ แล้วส่วนที่คุณบอกว่าไปเซลฟี่บนเขา แล้วก็ 7-8 ชั่วโมงเนี่ยน่าสงสัยน่าสงสัยเนี่ยถามว่าคุณเป็นอะไรคุณเป็นเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหรือไงนะครับนะ คุณสงสัยนะสงสัยได้แต่ว่าการที่คุณจะมาสงสัย แล้วก็ประกาศให้ชาวโลก นะสงสัยเหมือนคุณน่ะ มันเรื่องอะไรของคุณนะครับนะ มันไม่ใช่เรื่องเลยไม่ใช่เรื่องเลย นะคุณบอกว่าคุณอ่ะ เป็นคนดีใช่ไหม เป็นสายบุญใช่ไหม นะ ไปบอกคนอื่นว่าอย่าไปใส่ร้ายคนอื่นแล้วคุณพูดหมิ่นเหม่อยู่เหมือนกันนะคนที่ฟังอ่ะถ้าไม่คัดกรองจริงๆอ่ะ เขาก็จะมองเห็นภาพเลยว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร นะครับนะ เพราะนั้นเนี่ย การที่จะเตือนคนอื่นอ่ะต้องมองดูตัวเองด้วยนะครับนะมองดูตัวเองอันนี้ผมพูดเนี่ย ตามที่ผมเห็นในคลิป นะผมไม่รู้หรอกข้อเท็จจริงเป็นยังไงไม่รู้หรอกนะใครบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ใครเป็นคนร้าย ตัวจริงตัวปลอมเนี่ย จริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกผมก็ไม่รู้นะครับนะแต่ว่าผมรู้เท่าที่เจ้าหน้าที่บ้านเมือง นะได้ทำงานออกมาแล้วเป็นปีแล้วก็ เขาเรียกว่าถูกดำเนินคดีแล้วผมก็รู้แค่นั้น รู้แค่นั้นถูกดำเนินคดีก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็ ถ้าเกิดว่าจะพิสูจน์นะต่อสู้ในชั้นศาลก็ต่อสู้กันไป กี่ศาลกี่ศาลก็ว่าไป อันนี้เราไม่เกี่ยวเขาเรียกว่าเราไม่ยุ่งเกี่ยวตรงนี้นะครับนะ แต่ว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยตามเนื้อข่าวตามเนื้อหาที่พวกคุณนำเสนอมา แล้วก็เรามีความคิดเห็นต่างแค่นั้นเองนะครับนะเอาโอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับนะขอบคุณมากที่เข้ามา ชมนะครับนะ สุดท้ายนะครับสุดท้ายนะครับนะ ก่อนที่จะเตือนคนอื่นก็ต้องดูก่อนนะว่าตัวเองนะว่าตัวเองนั้น ทำถูกต้องหรือไม่ นะครับนะ มาปกป้องคนที่เรารักแต่ ไปพูดอินเมจทำให้คนฟังนะเข้าใจว่า อีกฝั่งหนึ่งเป็นคนร้าย นะครับนะ ทบทวนด้วยนะครับทบทวนด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมนะขอบคุณมากโปรดติดตามช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม